เรื่องของเรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อเช้าวันนี้เอง 25 กันยายน 2567 ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรม มีภาพที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนเก่งของเรา คุณอุ๊งอิ๊ง หรือคุณแพทองธารชินวัตร เดินทางมาพร้อมกับสามี คุณปิฎกสุขสวัสดิ์เพื่อเข้าเยี่ยมคุณพ่อ ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรนั่นเองครับ พอคุณอุ๊งอิ๊งออกมาจากเรือนจำก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนที่ไปรอทำข่าวกัน บอกว่าสุขภาพของคุณพ่อดีขึ้นแล้ว จิตใจยังเข้มแข็งเหมือนเดิม ที่แปลกตาไปหน่อยก็คือผมสั้นลงตามระเบียบของเรือนจำ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือทั้งเรือนจำได้อนุญาตให้หลานๆได้วิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน LINE พูดคุยกับคุณตาทักษิณด้วย